แก๊งรถไฟฟ้าจากกรุงเทพบุกชลบุรี วันนี้เราจะได้เจอใครบ้างไปดูกัน แอดไกด์ น็อตกี้ CEO
กูไม่ปัก
คุณแอ็กทันเดอร์คลอส แอดมินเปา บิ๊กโมโต CH พี่นุ EV นะครับ วันนี้มาส่งเฉยๆนะครับ ช่างต้นเอ็กซเรย์
เฮ้ย
ลุย 8,000 เรียบร้อยครับ โอ้โห เพิ่งนวลโดนก่อนเลยนะครับ แอดเปาแจ็คพอตแตกหนึ่งนะครับ แจ็คพอตนะครับทริปอะไรครับเนี่ย
ใช้นอกกับใน
ใช่ใช่
เอามันหล่อลื่น
ใช่
ไม่ต้องตัดหรอกจะตัดเลยเหรอ
ตัดแบบ
ให้เหลือๆไว้
พร้อมแล้วก็ไปกันต่อ
ก่อนถึงพัทยาเราก็ขอชาร์จไฟอีกสักครั้งหนึ่ง สมาชิกมาเจอที่ปั๊มอีกคนหนึ่งนะครับ อาร์มนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ไปด้วยกันต่อ ไปกันต่อ เรามาทำอะไรกันเนี่ย นี่คือกระแสน้ำนะครับ เรามาถึงที่พีเลนแล้วนะครับ แต่ว่าปรากฏเราเนี่ยนัดเพื่อนสมาชิกอีกคนนึงนะครับ อยู่ที่บิ๊กซีบริเวณใกล้เคียงนะฮะลุยน้ำมากับแอปเปานะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเป็นใครนะ และนี่นะครับ คนที่เรานัดไว้คือน้องขนมนี่เอง
สวัสดีค่ะ
หลังจากฝนหยุดตกแล้วเราได้ป้ายยาให้น้องขนมได้ขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นครั้งแรกนะครับ feeling การขับขี่จะเป็นยังไง หลังจากเที่ยวเดี๋ยวเราจะมาสรุปกัน มาถึงประภาคารแหลมบาลีฮายแล้ว เดี๋ยวเราไปที่จุดชมวิวกันต่อ
เจอกันใหม่ครับ และขณะนี้นะครับได้เดินทางมาถึงร้านเตี๋ยวกะเพราอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นร้านกะเพราที่อร่อยที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับนี่เพื่อนๆเรานะฮะก็สั่งกันอยู่นะฮะ
ได้หมดค่ะ ได้หมดเลย แซ่บเวอร์
เรียบร้อยนะครับ โอ้สมาชิกนะครับน็อตตี้นะครับ ตามมาทีหลังนะครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
กินข้าวลิงไปครึ่งจาน
กินข้าวลิงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มากินกะเพราต่อนะฮะ อ้าวไปกันต่อ เอาละครับ แล้วเรามาถึงที่ PE Land อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องขนมกันดีกว่าว่า การขับรถไฟฟ้าครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงนะ มาเล่าเลยนะ
ก็วันนี้ได้มาทดลองขับรถครั้งแรก ไม่เคยขับเลยค่ะ เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหม แล้วก็ ปกติจะขับเกียร์ พอมาขับไฟฟ้ามันก็จะเป็นออโต้ ก็จะง่ายหน่อย ก็คือ มันจะพุ่งเลย ไม่ต้องเข้าเกียร์
ต้องบอกว่ารถเดิมของขนมเนี่ยขับรถอะไรครับ
เป็น Honda d a c ค่ะ Honda d a c 125 ก็คือมันจะปกติมันจะเข้าเกียร์ มันจะใช้เท้าตลอดแต่อันเนี้ยใช่
เปิดเวฟนะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นออโต้ก็คือเราไม่ต้องใช้อะไรเลย
บิดอย่างเดียว
ใช้แค่บิดอย่างเดียว แล้วก็แรงอยู่ค่ะ
แรงอยู่นะ
พุ่งพุ่งอยู่
ปกติเป็นคนขับความเร็วเท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิดว่าขับปกติก็จะยืนอยู่ที่100
100โอ้โหดนะเนี่ย โหดนะเนี่ย โหดนะเนี่ย
<laughs> 100จะยืนอยู่ที่100ค่ะ แต่อันเนี้ยบิดสูงสุดไปวัดมาแล้ว80จริงๆ ได้ถึง80จริงๆลอง
จริงๆจริงๆได้ถึง100แต่ว่าอะไรอ่ะอาจจะไม่มีที่อาจจะไม่มีที่
บางทีใช่ใช่ไม่มีที่มัน มีที่ค่ะ แต่ว่าบางทีมันไม่ได้แบบจังหวะยาวๆ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ก็อาจจะไม่ได้
แล้วก็สนุก
เอาเป็นว่าวันนี้ถึงแม้จะมีอุปสรรคเยอะหน่อยนะครับแต่ก็โอ้โหน้องเขาเก่งมากนะครับแล้วก็ขับเก่งพิ้วด้วยเมื่อกี้หนี
ใช่เก่งจริง
นานๆเราจะเจอผู้หญิงที่ขับแล้วเก่งอย่างนี้นะ
ใช่ รู้จังหวะดีมากเลย
ใช่ใช่ใช่ฉะนั้นนะมันไม่ใช่ทริปสุดท้ายแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครั
ขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ
บ บาย บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบาย
บ๊ายบายค่ะ
ก่อนเข้ากรุงเทพเราก็ขอชาร์จไฟอีกสักครั้งหนึ่ง และในที่สุดเราก็มาถึงโบนัสสุกี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้คือจุดสูงสุดของทริปใช่ไหมครับ
นะพีคที่สุดครับ
พีคที่สุดนะฮะ
ป่องที่สุดครับป่องที่สุด
ป่องเลยที่สุดนะฮะ
เออ
โอ้ยที่นี่มันมีอะไรดีเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกันฮะ นี่นะครับไฮไลท์ของทริปนี้ใช่ไหมครับบิ๊กโอ้โหใช่ไหมครับเปา นี่
อ๋อกินแล้วเหรอ
นี่คุณแน็ก
เออ
ไอทีเด็ดไหมวันนี้
ในที่สุดก็ได้กิน
ทีเด็ดสุด เป็นไงบ้างครับทีเด็ดของทริปนี้ครับ นี่โอ้โหสร้างภาพสุดขีดนะ บอกไม่ถูก ต้องทำหน้าอร่อยหน่อย ไม่ใช่แล้ว
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
อะไร
แดงแดงแดง
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับโอ้
แดงแดงเลยครับ
ดีอย่างที่คุยไว้ไหม
เนื้อไม่แดงแรงไม่มี
แอดตัดว่าไงครับ วันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับเป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
แต่แรงงานไม่มี เช็ค เช็คในไลฟ์ 360 เลย
นี่คือดีมากเลย
วันนี้นะฮะก็
นี่มีแต่คนเลี้ยงอ่ะ
มีอะไรนะได้ผจญภัยกันทุกคนเลย
โอ้โหมาจุดไป อย่างนี้สนุกอบอุ่นดีวันนี้ที่อบอุ่นมาก
นะครับ สุดยอดนะฮะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับที่ Facebook Fanpage Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยวและช่อง YouTube EV Bike Society ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ก็พูดไปถึง
นำพี่แล้วเนี่ย
ไม่ไป
80 โล
ไม่กลับปากนาแล้วกลับ
ไหนอ่ะ
หรือจะมา